โอเคครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็อยู่กับช่อง Have a Good Day นะครับผม แล้วก็อยู่กับประเทศ NARCOS CITY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำ งานสุดท้ายแล้วครับที่เกี่ยวกับ ที่มีความสัมพันธ์กับตัวระบบเชฟนะครับผมก็คืองานเก็บหอยนะครับ ซึ่งหอยเนี่ยก็สามารถนำไปขายที่ตลาดกลาง หรือว่านำไปส่งเชฟก็ได้นะครับผม โดยนะครับที่เก็บหอยเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านบนเลยนะครับ ที่เป็นรูปสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดคลิกนะครับผมแล้วเขาจะเขียนว่าจะมีจุดเก็บหอยทะเลนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะขับรถมาเก็บได้เลยนะครับผม ก่อนที่จะเก็บนะครับจำเป็นที่จะต้องมีบัตรทำงานตรงนี้ด้วยนะครับ สีฟ้าโอเค จากนั้นกด E เพื่อเก็บนะครับ ครับ จะได้หอยทะเลมาหนึ่งอันเห็นไหมครับ โอเค จากนั้นนะครับเมื่อได้หอยทะเลตรงนี้มาแล้วนะครับ สามารถที่จะนำไป process ข้างบนเออข้างล่างได้เลยนะครับผม ที่เป็นในส่วนของตลาดกลางตรงนี้เออ process รวมตรงนี้นะครับ นี่ครับ หอยทะเลอยู่ไหน อ่าเนื้อวัวเนื้อหมู เนื้อเป็ด แพ็คหอยทะเลนี่ครับจุดแพ็คหอยตรงนี้ นะครับ เมื่อผมไปกดยกเลิกมันนะครับเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ได้หอยทะเลมาเรียบร้อยนะครับหอยแปรรูปนะครับผมจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำ ตลาดกลางนะครับ ตรงนี้ เพื่อที่เพื่อจะเลิกนะครับว่าจะขายที่ตลาดกลางเลยไหมนะครับผมหรือว่าจะ นี่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับขายที่ตลาดกลางเลยไหมหรือว่าจะเก็บ ไปส่งทำครับ คาแพ็คเอ่อแพ็คอาหารนะครับส่งเชฟก็ได้นะครับผม นี่ครับบริเวณนี้ อ่าตอนนี้หอยราคาขึ้นด้วยนะครับหกสิบห้าบาทเนี่ย โอเคนี่ครับตรงนี้นะครับ อาหารทะเลนะครับอาหารทะเลก็คือใช้หอยอัดแพ็คนะครับสาม กับตัวเราก็จะได้แพ็คอาหารทะเลเพื่อที่จะไปส่งร้านนะครับหนึ่งนะครับผม ก็เลือกได้เลยครับว่าจะเก็บไว้หรือว่าขายเลยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครอยากเข้ามาเล่นประเทศนี้นะครับก็ให้ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ description นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมเข้าไป กดเอ่อเข้าไปกรอกข้อมูลนะครับผมที่นั่นได้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ